นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
วันนี้นะคะครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นอยากเล่นไหม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วต้องทำแบบนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ทำได้ไหม แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วทำยังไง โอเค
กติกาก็คือ ครูจะให้นักเรียนลุกมาเป็นแถวใช่ไหมอย่างอันนี้แถวนิวนักเรียนก็มาเข้าแถวแถวเดียวนะอย่างกลุ่มนี้แถวเลมอนก็จะเป็นแถวนี้แถวเดียวชื่อเกมว่ากระซิบคำก็คือหัวแถวจะต้องหยิบฉลากขึ้นมาหนึ่งใบ เสร็จปุ๊บนักเรียนก็อ่าน สมมติได้คำว่ากระเป๋าสีชมพูนักเรียนก็ต้องไปกระซิบต่อเพื่อนคนข้างหลังเข้าใจไหมคะแล้วก็ไปเรื่อยๆไปจนถึงคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายจะเป็นคนวิ่งออกมาเขียนหน้ากระดานว่าได้คำว่าอะไรเข้าใจไหมคะ เข้าใจทั้งหมดตรง
มีแค่สองคนหน้าเท่านั้นที่รู้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะไปเลย มาเร็วมาได้แล้วคนสุดท้าย
ให้กลุ่มนี้เริ่มใหม่นะนี่เอาใหม่ดูกันที่ใหม่อีกรอบนึง อ่านมาอีกรอบนึงโอเค
หนูได้คำว่าอะไรคะเขียนเลยตามที่เพื่อนกระซิบบอกมาเมื่อกี้ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคเอาปรบมือให้เพื่อนปรบมือให้เพื่อนค่ะ กลุ่มปีชดาได้คำว่ามะม่วงสุกถูกไหมคะถูกค่ะถูกยังไงเดี๋ยวครูให้ดูนี่คือของกลุ่มปีชดาคำว่ามะม่วงสุก ปรบมือให้เชอเบล กลุ่มนี้ได้1คะแนนแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกลุ่มนิวนิวจับได้คำว่าอะไรคะ นิวจับได้คำว่า อะไร ฉลามหิว
ฉลามหิว
กลุ่มนิวได้คำว่าฉลามหิวแต่ หนูกระซิบต่อกันไปเรื่อยๆจากคำว่าฉลามกลายเป็นคำว่าชานม ถูกไหมคะ ไม่ถูกค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แก้มืออีกหนึ่งรอบ ฟ้าใสได้คำว่าอะไรนะ กลุ่มของฟ้าใสได้คำว่า
สมุดเล็ก
สมุดเล็ก แต่ว่าเพื่อนได้ยินคำว่าอะไรคะ มากลุ่มของโบ๊ทโบ๊ทได้คำว่าอะไรคะ คำว่า หิ้วตะกร้าหิ้วตะกร้า แต่กระซิบกันไปเรื่อยๆ คนสุดท้ายได้ยินว่า พุ่มตะกร้า เมื่อกี้เราได้คำว่าอะไรบ้างคะ อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ เล็กต่อ ตะกร้านักเรียนสังเกตดูว่า เป็นคำที่มีลักษณะยังไง อันนี้มีรูปอะไรคะ อันนี้มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเปะเนี่ยมีรูปสระอะไหมครูถามว่ามีรูปสระอะไหมคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงมีไหมคะ มี ฉลามใช่ไหมฉลาม ต่อไปคำนี้มีรูปสระอะไหมคะ ไม่มีแต่เวลาอ่านเป็นยังไง สมุดเวลาอ่านมีเสียงอะไหม มี คำนี้มีสระอะไหมคะ มีวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ คำอะไรคะ คำประวิสรรชนีย์และ คำที่ประวิสรรชนีย์เอาง่ายๆเลยค่ะ คือจะมีสระอะไรคะตัวสีแดง สระอะจะมีสระอะอยู่ ทีนี้อ่านนักเรียนดูคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่า นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าสองคำนี้มีอะไรเหมือนกัน มีสระอะเหมือนกัน เวลาอ่านออกเสียงเขาจะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ นักเรียนดูคำที่ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์หน้า นักเรียนดูนะ พยางค์หน้าเช่นคำว่า ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ กระเป๋า กระจกเวลาอ่านออกเสียงกระ อ่านออกเสียงให้มันควบกล้ำแล้วก็ออกเสียงให้ชัดเจนออกใหม่กระเป๋า กระจก ต่อไปกะมีกะอะไรบ้าง กะอะไรอีกคะ ต่อไปคำว่า คำว่าพระได้ แก่คะอะไร คะ ต่อไปตา ตาอะไรตะปู เสร็จปุ๊บคะ คือ เก่งมากค่ะนักเรียนสังเกตนะมันอยู่ข้างหน้า เนี่ยสระอะอยู่ด้านหน้าเขาบอกว่าอะที่อยู่พยางค์หน้าจะออกเสียงอะเต็มเสียง เดี๋ยวมาดูมันมีพยางค์หน้าแล้วก็จะมีพยางค์หลัง คำที่ประวิสรรชนีย์เอาง่ายๆเลยค่ะคือจะมีสระอะไรคะตัวสีแดง สระอะจะมีสระอะอยู่ ทีนี้อ่านนักเรียนดูคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่า นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าสองคำนี้มีอะไรเหมือนกัน มีสระอะเหมือนกันเวลาอ่านออกเสียงเขาจะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์พยางค์หลัง พยางค์หลังได้แก่คำว่าอะไรคะ ถูกต้องพาหนะ พูดตามครูอีกหนึ่งครั้งพาหนะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า พาอะไรนะคะ พาชนะนักเรียนสังเกตไหมว่ามีสระอะอยู่ตรงไหน ข้างหลังเลยถ้ามีสระอะอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่า ประวิสรรชนีย์ที่พยางค์ หลังแต่ถ้าอยู่ข้างหน้าสมมติอยู่ข้างหน้าประวิสรรชนีย์อะไรคะ เก่งมากถ้าอยู่ข้างหน้าก็เรียกว่าพยางค์หน้า ถ้าอยู่ข้างหลังก็เรียกว่า คำที่ประวิสรรชนีย์จะมีอะไรคะ สระอะเดี๋ยวมาดูว่าถ้าไม่ล่ะถ้าไม่ประล่ะต่างกันยังไง ถ้าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็ง่ายๆเลยค่ะคือ ไม่มีรูปสระ ไม่มีนะไม่มีรูปสระอะ เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยคือจะออกเสียงอะ กึ่งเสียง อะกึ่งเสียงนะแต่ว่าถ้าเป็นประวิสรรชนีย์จะออกเสียงอะเต็มเสียงเช่นคำว่ากะลา คะนะ อะไรอีกคะลองคิด ตะกร้าอะไรอีกคะ กระทะ กะทิเนี่ยเรียกว่าอะเต็มเสียงเดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นักเรียนเห็นไหมคำนี้อ่านว่า ปฏิทินเห็นรูปสระอะไหมคะ ไม่มีให้นักเรียนจำไว้เลยว่าคำที่ ไม่ประวิสรรชนีย์เขาเป็นคนขี้อายเขาก็จะซ่อนจะแอบอยู่แบบเนี้ยเป็นคนขี้อาย เขาจะแอบตัวไว้แต่ว่า เราเป็นคนนั้นต้องหาเขาให้เจอ ต่อให้เขาจะไม่โผล่หน้ามาแต่เราทำไมเราเก่งไหมคะเราเก่งเรารู้ว่า ฉันรู้แน่ว่าคุณอยู่ตรงนี้ฉันหาเธอเจอแล้วเธอหลบฉันไปไหนไม่ได้หรอกอ่ะ ปฏิทินเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาสระอะไหม ไม่มีแต่ว่าจริงๆเขามีไหมคะ มีอ่ะก็คือเวลาเขียนคำอ่านก็คือปอ อะปาอะสะกด
อี ทอ อี ที ทีนอที
เก่งมาก
ปฏิ
ทินอ่ะคำนี้คือไม่ประวิสรรชนีย์เพราะว่าอะไรคะใครตอบได้ สระอะทำไมนะ สระอะซ่อนเราไม่เห็นสระอะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ประ อ่ะต่อไปเคยเห็นไหมตัวนี้ เคยเห็นที่ไหนคะ สวนสัตว์มีใช่อ่ะคำนี้คืออะไรคะ คือคำว่า ราชสีห์มีสระอะให้เราเห็นไหม ไม่มีคำนี้คือไม่มีสระอะ เพราะว่าสระอะทำไม ซ่อนอยู่ อ่ะต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนเล่นเกมกติกาคือมีอยู่ว่า ในตะกร้านี้จะมีทั้งคำที่เป็นประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประ ใช่เก่งมากค่ะนั้นครูทวนอีกหนึ่งครั้ง ประวิสรรชนีย์คือแบบไหนคะ
มีสระ
มีสระอา ถ้าไม่ประคือ
ไม่มีสระ
ไม่มีสระ แล้วนักเรียนก็แยกคำแบบนี้สมมติว่าคำนี้ประหรือไม่ประคะ คำนี้ดูก่อนคำนี้อ่านว่า เสมอประหรือไม่ประ นักเรียนก็เอามาติดตรงไหนคำนี้หรืออันนี้ ก็แปะไปเลยนี่ไม่ประเข้าใจไหมคะแบบนี้ นะคะกลุ่มนี้ กลุ่มของผู้การได้คำที่ประวิสรรชนีย์กลุ่มนิวได้ไม่ประทีนี้หนูก็ต้องหานะคะที่ในกลุ่มคำที่ตัวเองได้ กลุ่มนี้เหลืออีกหนึ่งคำอ่านว่าไปติดให้ครบค่ะ มือจับหู มือจับตา มือจับหู คุณจะดูใครทำตามครู มือจับไหล่ มือจับข้อ เอะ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 ไอ้นี่เอามือจับตา เอามือจับปาก มือจับจมูก จมูกเหรอ จมูกพักอยู่ตรงนี้เหรอคะจมูกพักอยู่ตรงนี้ ตายแล้วพักหายใจทางนี้พี่ตะเกียบแล้ว อ่ะดูคะ อ่ะโอเคดูสรุปเลยคำที่ประวิสรรชนีย์ใครสรุปได้ ใครบอกครูได้คำที่ประวิสรรชนีย์เป็นยังไงคะ จะมีสระอะแล้วมีสองตำแหน่งด้วยนะ ตรงไหนบ้าง อ่ะประหน้ากับประ ต่อไป อีกอย่างหนึ่งคือคำที่ ไม่ประวิสรรชนีย์อ่ะเป็นยังไงคำที่ไม่ประเป็นยังไงคะ ไม่มีสระอาแต่เวลาอ่านเป็นยังไงคะ ออกเสียงอะเก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังอันนี้คือใบงานคำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประอ่ะนักเรียนก็ดูว่า ในคำที่เขามีให้เนี่ยให้นักเรียนจำแนกอย่างเช่นคำว่ากะทิเป็นประหรือไม่ประคะ ประวิสรรชนีย์หนูก็เอาคำว่ากะทิมาใส่ลงในหัวข้อที่เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจแล้วปรบมือ5 ครั้ง โอเคเก่งมากค่ะเดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้นะ